มาครับเดี๋ยวเรามาลองมีดใหม่ไอ้เลเทสกัน ไหวไหมวะ มีดใหม่นะครับมีดใหม่เวสเลเทส ลดเสียงกัน เราต้องปิดเพลงกันนะครับ เสียงมันจะไม่ค่อยได้ยินนะถ้าผมเปิดเพลงนี่ไงฟันขาก็เป็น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  เออฟันแม่งเลยเอ้ยทีบ โอ้โห นี่กูดาบอัพขั้นสามแล้วนะเฮ้ย นี่กูถีบแม่มถีบแม่มโดด ฟันขา เออ โดดทีบทีบอยู่โอ้ย ฟันขาโห ต้องใช้สมาธินิดนึงครับในการ นี่ อะไรมึงยิงบีมอ่ะยิงบีมปั่นเลยชงเชงชงเชง เออเฮ้ย แม่งหมุนโคตรเบาเลย จิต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  โดด เหยียบหัวทิ่ม อืม ปาดขา ลุกขึ้นมาก็ฟันอีกทีถีบเข้าไป ฟันล่างอุ้ยเจ็บนะนั่น มีคนเจ็บครับคุณหมอกูโดดถีบแล้วกูฟัน แค่นั้นแหละ นี่ฟันขาก็เปิดมา ไปพูดคุยกันสักคำครับฟันขาก่อนเลยกูฟันก่อนเลยแล้วกัน เอ้ย โอ้โห นี่ฟันแม่งเลยรัวจัดรัวเลย รัวเลยกูบอกเดี๋ยวกูรัวฟัน ฟันก็อีก นี่หมุนเลยกูปั่น ชงเชงชงเชงเออ งั้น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  ฟันขาขาดเออ โดด ฟันงั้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 น ลุกขึ้นมา งั้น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  งั้นงั้นงั้นโอ้ยแรง ชักเริ่มชอบดาบนี้ซะแล้วนะ โอ้กูโดนช็อต ชาร์จหัวกูโอ้ย งั้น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 โอ้โหโดนเตะอีกโอ้ยหัวทิ่ม กูเกือบโดนงัดหน้านะเมื่อกี้ เฮ้ย โดนทีเมื่อกี้น่าจะเดี้ยงนะครับจากนี้ กูฟันขาก่อนเลย กูเตะเรียบร้อยเดี้ยงโอ้โหเลดเฮด ได้แค่นี้เหรอเพื่อน โอ้แม่งตีเกือบตายเลยแมตช์นี้กูขอล้างแค้นว่ะ ข้ามาขอแก้มือใหม่กับเจ้าเจลิปเปอร์ ขอใหม่ว่ะ มาตอนนี้อัปเกรด full แล้วแล้วกูมีเอชาร์จหอกใหม่กูด้วยยาลิแล้วซึ่งกูติดระเบิดให้ด้วย ระเบิดให้มีมาเน่เด้ อี โอ้โหมึงก็ยังแรงเดิม แต่ก็เบาลงอยู่ อ้าวหอกกูเข้าแล้วละมึง อ่าสนุกละมึงที หอกกูเข้าละ อ่าฮ่าฮ่า ไม่ รอบนี้ข้าจะไม่มีการอ่อนให้เจ้าเอ้ย อู้ เดี้ยง เอาแทงหัว เอาแล้วก็ยิงบีมใส่ เรียบร้อย เออจริงผมควรเอาล็อกขามานะ แต่ก็ไม่เป็นไร แค่นี้ก็เฟี้ยวแล้ว เอาเอาเราไว้เล่น challenge ครับ ฮู้ มึงวะเนี่ย เอ้ย ฮู้ ฮู้อ่า ฮู้ไม่ให้แทงขา ฮู้ ฮู้ เดี้ยงเรียบร้อย perfect เป็นไงล่ะเจ้า Reaper ถึงตาเจ้าแล้ว Butcher หลอกวะ หลอกวะเพื่อน กูไม่จำเป็นต้องตี challenge จบแต่กูจะฆ่ามึงก่อน ส่วน challenge กูปิดทีหลัง โอ้ย โอ้ยแต่แบบบอสเรามันตุ้ยนุ้ยอยู่นะ โอ้ตุ้ยนุ้ยโอ้ย โอ้ยตุ้ยนุ้ยแต่รวดเร็วนะครับ เฮียแกไม่ธรรมดา อะไรอะไรมึงจะมึงจะอุ่นกับข้าวหรือไงเฮ้ยเจอกู หนึ่งหอก ฮ่า โอ้ยกูแตงเอ้ย โห สัตว์ จะเป็นไงวะ โดดถีบ โดดตาม แทง ขาขาด ฮู้ เดี่ยง เรียบร้อยไหมเนี่ย โอ้ย ฮู้ โอ้โห โหแล้วใส่ผมยับโอ้ย มึงขาขาดแน่เรียบร้อย โอ้โหทำไมมันง่ายจังวะโอ้โหนี่บอสมึงอะเนี่ย โอ้โหไอ้ Reaper แม่งเก่งกว่ามึงเยอะกับไอ้ Redhead อะเก่งกว่ามึงเยอะเลย Butcher โอ้โอ้ยแต่มันถีบเราแรงนะมันติด frenzy นะครับ ถีบเราเจ็บเลยนะ นี่ไงแม่งแต่มันไม่ได้ฟันเราเลยนะเว้ย อุ้ยแต่ frenzy ขึ้นสองอันนี้มันฟาดเราทีเดียวนี่เราเลี่ยงเลยนะ เราแบบเราเดี้ยงเลยนะถ้ามันฟาดเราที โอ้โหเอาแล้วอุ้ยเมื่อกี้พันโลเลยนะสั่นประมาณ วันแปดร้อยลิตรครับเมื่อกี้เออ เฮียกูแตกเลย มันเอาพันมันเอาน้ำหนักพันโลเฮีย สะเทือนทั้งเมืองอะแบบเนี้ย เจ้ายอมรับมาว่าเจ้ากินผลกิโลกิโลใช่ไหมไอ้มึงหนักอย่างนี้วะเพื่อน โอ้โห เฮ้ย แต่พันโลมึงก็ไม่น่าจะได้แดกหรอกโป้งเรียบร้อย โอ้โหทำไมบอสมัน easy จังนะเพื่อน Fresh meat อะไรเนื้อสดชื่นเหรอ กูแปลเหี้ยนะ